ไปเล่อีกหนึ่งเรื่องค่ะอีกหนึ่งช่วงนี้หน้าเงาะพี่บาวินเทศกาลงานเงาะโรงเรียนนาซ่านค่ะเขาก็ได้จัดอยู่นะตอนนี้นะแต่ว่าก่อนที่อีมาเป็นเงาะเนี่ยโรงเรียนนาซ่านเขามีพิธีการทำขวัญเงาะเรื่องนี้เนี่ยอีเป็นผันปรื้อนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันในช่วงของสร้างไทยไปด้วยกันค่ะ
อืมอืมอ่า ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ที่บริเวณโรงเรียนนาสาร อำเภอนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานีแห่งนี้ จะมีต้นเงาะโรงเรียนนาสาร ซึ่งมีอายุกว่า สามสิบ กว่าปีมาแล้ว และในทุกๆปี ที่นี่จะมีพิธีการทำขวัญเงาะโรงเรียน ซึ่งพิธีนี้เกิดขึ้นครั้งแรกในคืนวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่บริเวณโรงเรียนนาสาร เป็นบริเวณสถานที่กำเนิดเงาะต้นแรกโดยเหตุผลที่มีการทำขวัญเงาะนั้น มาจากสาเหตุที่ราคาเงาะตกต่ำ บางฤดูกาลประสบภัยแล้ง ต้นเงาะเฉาตายได้ผลไม่เต็มที่ ทำให้เกษตรกรเสียขวัญ เสียกำลังใจ บางรายเป็นหนี้สิน ความคิดริเริ่มที่จะให้มีการทำขวัญเงาะโรงเรียน จึงเกิดขึ้นเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่เกษตรกร
เริ่มต้นครั้งแรกเนี่ยเราก็เริ่มต้นช่วงสภาวะเศรษฐกิจที่ของเงาะราคาตกต่ำมากขวัญและกำลังใจของชาวเงาะของอำเภอบ้านนาสาร ค่อนข้างจะหดหู่นะครับก็จะเริ่มมีการผู้หลักผู้ใหญ่ในอำเภอบ้านนาสารก็ได้เริ่ม ในการเรียกขวัญ เรียกกำลังใจของคนชาวเงาะของอำเภอบ้านนาสาร ให้ฟื้นจิตใจที่มีความเข้มแข็งจากที่ราคาผลผลิตเงาะตกต่ำ นะครับเราเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นครั้งแรก จนถึงปีนี้ก็ตก ยี่สิบสอง ปีแล้วนะครับก็ทำให้ขวัญกำลังใจและของคนชาวเงาะของอำเภอบ้านนาสารทุกคน เรียกคืนมาได้ค่อนข้างดีโดยเฉพาะปีนี้ถือว่าเป็นปีที่เงาะมีราคาที่สูงมากนะครับค่อนข้างที่ไม่แพ้ทุเรียนเลยในราคาผลผลิตต่อไร่นะครับก็เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับ คนที่มีความภูมิใจเป็นชาวเงาะของอำเภอบ้านนาสารครับผม
การทำขวัญเงาะเพื่อเรียกขวัญเงาะโรงเรียนกลับคืนมานั้น เป็นการยึดแนวคิดแห่งพิธีการทำขวัญข้าวเป็นแบบอย่าง ซึ่งก่อนเริ่มการประกอบพิธีกรรมทำขวัญเงาะจะมีพิธีสงฆ์ จากนั้นมีการแหล่พร้อมด้วยการละเล่นกลองยาว ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นการเรียกขวัญชาวบ้านก่อนเริ่มพิธี จากนั้นจึงเริ่มประกอบพิธีเบิกแม่ธรณี โดยการถวายเครื่องบวงสรวง เมื่อเสร็จจึงจุดธูปชุมนุมเทวดา ตามด้วยพิธีสมโภชเวียนเทียน คือการนำเทียนวักเข้าหาตัวสามครั้ง ใช้มือขวาปัดควันเทียนออก และส่งต่อให้คนทางซ้ายมือ ทำต่อไปแบบนี้ทั้งหมดสามรอบ หลังจากเสร็จสิ้นพิธี จะมีการนำแป้ง เจิมและบูชาต้นเงาะโรงเรียนนาสาร เพื่อสร้างขวัญและความเป็นสิริมงคลต่อไป
เงาะต้นแรกนะครับจะจริงๆแล้วจะปลูกอยู่บริเวณริมหาดจากนี้ประมาณสักสามสิบกว่าเมตรนะครับแล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับก็จะมีวาตภัยนะครับและอุทกภัยน้ำท่วมก็ทำให้เงาะต้นแรกล้มตายเงาะต้นนี้เป็นเงาะต้นลูกนะครับเราก็ได้เชิญ เงาะต้นลูกที่เพาะชำจากเงาะต้นแรกนะครับทำพิธีมาแล้วก็มาปลูกทำที่นี่เป็นต้นที่เป็นต้นลูกจริงๆนะครับก็เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับก็ถือว่า สามสิบกว่าปีแล้วเกือบสามสิบเจ็ดปีแล้วครับสำหรับเงาะต้นนี้ก็ถือว่ายังเป็นเงาะที่เป็นจิตวิญญาณของคนอำเภอบ้านนาสารครับผม
อำเภอนาสารถือเป็นอีกอำเภอหนึ่งที่นอกจากจะมีถิ่นกำเนิดของเงาะโรงเรียนที่มีชื่อเสียงแล้ว ยังมีสถานที่และของกินอีกมากมาย สมดังคำขวัญที่ว่า เงาะโรงเรียนชื่อเฟื่อง รวยเหมืองแร่ แท้น้ำผึ้ง น่าทึ่งปลาเมงยำ เลิศล้ำถ้ำผา เพลินตาน้ำตกสวย งดงามด้วยอุทยานให้ได้ลองมาสัมผัสเรียนรู้วิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่งดงามแห่งนี้ต่อไป วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพ ขวัญชนกแก้วแสง ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี